สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันใหม่ครับ กับคืนที่ไม่ได้นอนเลย ได้นอนประมาณ10 นาทีครับ นี่ครับไอตัวแสบครับไอลูกชายครับ ฟังเหมือนฝันครับ ได้คลอด ลูก เพศผู้มาอีกเชือกครับ ค่อนข้างจะ ทำคลอดด้วยความทุลักทุเลและค่อนข้างจะลำบากครับ เมื่อวานเป็นวันที่9 เดือน 9 นะครับ แล้วก็คลอดเวลา 9.00 เวลาสากลครับ เอาได้นะ แล้วก็พังเหมือนฝันครับ ค่อนข้างจะจำควานครับ เข้าทำไม่ได้เลยครับนอกจากผมแล้วก็ควาน2 คนเท่านั้นครับ คลอดออกมาก็ หอก 2-3 เล่มครับแต่ก็ไม่ได้ทำร้ายช้างครับแค่ป้องกันครับ ไม่ได้พังเหมือนฝันไม่ได้มีบาดแผลแต่อย่างใดนะครับ ไม่ได้มีบาดแผลแต่อย่างใดแต่ว่า นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่เข้าใจช้างครับเมื่อคืนก็ ค่อนข้างจะ แย่งลูกหรือทะเลาะกันบ้างแหละครับ <sighs> เนี่ยครับเมื่อคืนคลอดตรงนี้ครับ กลับจากทำงานครับ ก็พังเหมือนฝันก็ผูกป่าครับผูกป่าแล้วก็มีอาการ แล้วก็ได้พากลับมาจากภูเขาครับก็วันที่2ก็คลอดเลยครับ แล้วก็ได้ศึกษามาจาก ท้องแรกของเขาด้วยครับ เพราะว่าท้องแรกเนี่ย ค่อนข้างจะเตะลูกแล้วก็ หันใส่ควานครับ อัดควานเสีย ลอยประมาณ5 เมตรได้ครับ นะครับ ก็เลย ต้องทำการทำคลอด ด้วย ความระมัดระวังและรัดกุมมากขึ้นครับเอานะ เนี่ยครับ ข้อก็เนรมิตเมื่อคืนเลยครับ ก็เพศผู้ครับเพศผู้นะครับ เนี่ยครับเอา กินนมแล้วครับ พอหลังจากคลอดนะครับหลังจากคลอด ประมาณสัก1 ชั่วโมงครับ ได้มีฝนตกหนักครับตกหนักมากๆครับหนักทั้งคืนเลยครับ ลูกช้างกว่าจะได้กินนมก็มาตี 4ครับเนี่ยครับ เนรมิต กัน ขึ้นมาเมื่อคืนครับ แล้วก็ หลังจากคลอดมาแล้วครับ ก็ลูกช้างก็แข็งตัวแล้วก็ ไม่พยายามเข้าหาแม่ครับ พยายามออกห่างแม่อย่างเดียวครับก็เลยต้องทำคอกครับ แล้วก็ดันครับแล้วก็ แม่ให้กินนมดีครับแต่ ลูกช้างไม่พยายามจะกินนมครับ ก็เลยต้องหาวิธี ปั้มกันยกใหญ่ครับ พอลูกช้างร้อง ครับแม่ช้างก็วนหาครับจะทำคนครับ ค่อนข้างจะ ลำบากครับและเสี่ยงอันตรายมากขึ้นครับ เสี่ยงอันตรายมากๆครับกับ ทำคลอดตัวที่ผ่านมาครับ ก็กว่าจะผ่าน ไปได้ด้วยดีครับ ก็ ค่อนข้างจะเหนื่อยครับ ผมยังไม่ได้นอนเลยครับ นี่ครับ หน้าตาอึมครึมครับ นอนนิดเดียวครับโรยราครับ <laughs> เห็นไหมครับ รุยทนชนนักเลย แรงมาร้อยโอป้า ครับกินนมก็ สบายใจแล้วครับ แต่เมื่อคืนครับลูกช้างไม่กินนมครับฝนก็ตกหนักครับ กังวลอย่างยิ่งครับกังวลอย่างยิ่ง ก็ต้องชวนคนโทรหาคนมีประสบการณ์ มาช่วยดูแลครับ ตาแดงครับตาแดงตาแดงป้าเหมียวครับ กว่าจะเข้าได้กว่าจะ กินนม รู้ตำแหน่ง นะครับ ก็ เหนื่อยมากๆครับเดยนะเดยนะ ทำไม่ได้เลยครับ น้อง ก็ขอ ขอบคุณทุก แรงใจนะครับ ที่ ช่วยผลักดันให้งานบรรลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ ขอบพระคุณมากครับ ก็แข็งแรงมากครับแข็งแรง โอเคครับ แฟนๆ FC ขอร้องให้ไลฟ์สดให้ชมกันนะครับ ก็เลย ต้องไลฟ์สดให้ ชมกันนิดนึงครับ ยังไม่ตั้งชื่อเลยครับ ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับ ตอนนี้ก็คือ ขอให้ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกครับ แล้วก็ แม่ก็รกก็ได้ออกมาหมดเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ